สวัสดีครับ ผมทองเอกนะครับ อยากจะมาแบ่งแบ่งปันโอกาสดีๆครับกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งตัวผมเองอ่ะได้รับโอกาสจากผู้แนะนำเข้ามา แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่รับโอกาสนี้ไว้นะครับ เนื่องจากตัวเองรู้สึกแย่ในชีวิตเลยครับ มีเงินติดบัญชีอยู่ สิบห้า บาทนะก็มีผู้เปิดโอกาสให้เข้ามาในศึกษาในธุรกิจลิฟวันทูไนซึ่งเมื่อเราไปศึกษาแล้วเราไปดูนะครับในสินค้าของโอเมก้าสามเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยที่ทุกๆคนต้องทานมีความจำเป็นของทุกคนต้องทาน ก็เลยไปดูใน story ของบริษัทนะครับ ซึ่งมีโรงงานผลิตเองนะครับมีศาสตราจารย์มาคอยวิจัยให้ ก็เลยรู้สึกมั่นใจด้วยสินค้าราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ที่เปิดโอกาสให้คนไทยมารักษาสุขภาพนะครับ ด้วยเงินราคาจำนวนแค่หลักร้อย และตัวเองก็ได้ตัดสินใจนะครับ ขยายเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ ตัดสินใจ เริ่มแบ่งปันบอกต่อสิ่งดีๆกับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ในระยะเวลา สามสิบ กว่าวันครับ ก็ทำให้มีรายได้จากการเราที่เราเนี่ยสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเข้ามาหลายหมื่น ก็ขอบคุณบริษัทนะครับ ขอบคุณผู้บริหาร และขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ได้รับการแบ่งปันของการทานโอเมก้าสามจากถั่วดาวอินคานะครับ ที่หลายๆคนทานแล้วเห็นผลในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ถ้าท่านใดนะฮะที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องการเงินนะครับ ลองเข้ามาศึกษาดูในธุรกิจลิฟวันทูไนครับ มาสร้างเครือข่ายผู้บริโภคด้วยกัน และมาแบ่งปันนะสิ่งดีๆให้กับพี่น้องคนไทยที่มีปัญหาสุขภาพนะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นผมทองเอกฝากไว้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่อยากเริ่มนะธุรกิจในการเริ่มต้นก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะฮะกับลิฟวันทูไนก็สามารถติดต่อนะผู้แนะนำหรือผู้ที่ส่งวิดีโอนี้ให้ท่านได้เลยครับ วันนี้ผมขอบคุณขอบคุณทุกๆโอกาส ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายที่เรามุ่งไป คงไม่ไกลถ้าเราสู้มัน ตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น สักวันก็คงถึงเส้นชัย พวกเรา Rich One Two Nine เราเป็นนักขายที่ขยันรวย มาพวกเรามาสร้างโลกสวย มาพวกเรามารวยด้วยกัน Rich One two nine พวกเราคือ Rich One two nine Rich One two nine พวกเราคือ Rich One two nine Rich.